สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาดักปลาซิวคือเก่าครับ นี่ครับเหยื่อที่เราใส่ก็เป็นหัวอาหารไก่น้อยครับพี่น้อง เพราะว่าเคยมาดักแล้วมันก็ค่อนข้างจะเข้าดีอยู่ครับ เลยมาลองใหม่เบิ่งเพื่อพอได้ให้ยายหมกครับ เฮ็ดมาก็ประมาณสิบอันนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าผมจะใส่อยู่นี่ประมาณสี่หลังแล้วก็ไปใส่หม่องอื่นครับ หมายของเฮาก็จะเป็นลำห้วยครับพี่น้อง เป็นห้วยนี่แหละห้วยน้อยๆฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนิดนึงหม่องที่เคยมากางมองครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับพี่น้อง นี่ครับอุปกรณ์เฮาครับ ตัวนี้จะเป็นเหยื่อครับ เป็นหัวอาหารไก่น้อยครับ เอาก็เทใส่ไปแบบนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่แบบนี้ล่ะ นี่ครับ ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสิไล่ใส่ไปให้มันหมดครับพี่น้อง เฮาจังมาลุ้นกันเบิ่งตอนยามเนาะครับ ครับพี่น้องก็ใส่มานี่ก็ฮอดเที่ยงแล้วครับ ประมาณสี่ห้าชั่วโมง เดี๋ยวเราได้เวลามาเบิ่งกับดักเฮาแล้วครับ หลังแรกอยู่นี่ครับบ่รู้ว่าสิมีบ่พี่น้อง หลังสองอยู่มุมพุ่นเนาะครับ ใส่อยู่นี่สี่หลังครับ เดี๋ยวผมไปยกมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน หลังนี้บ่เข้าเลยครับพี่น้อง บ่มีจักโตเลยครับ คือบ่เข้าเนาะ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเอามาให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าหลังนี้เขาดีครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่แต่ปลาซิวตัวงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมจิเทใส่ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับหลังที่แล้วเฮา ไปบ่หลายตัวดอกครับแต่ว่า ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขนาดโตปลาครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปกันเลยครับ อ่าหลังนี้เขาหลายแห้งครับพี่น้อง พี่ครับ ปลาซิวล้วนๆเลยครับพี่น้อง เก็บครับ เทออกไปแนวนี้เลยครับพี่น้อง กองเอาให้หัวอาหารมันออกมันจังโบ โบเปื่อนแห้งครับ ตัวงามเลยครับ เบิ่งอีกหลังนึงครับอยู่นอกๆคุณพี่น้อง หลังนี้บ่บันไดครับ แต่กับพ่อใดอยู่ดอกครับ ครับพี่น้องนี่เป็นผลงานสี่หลังเฮาครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ยังเหลืออีกสี่หาหลังนี่แหละ ทำสามหลังแล้วครับอีกหลังหนึ่งอยู่ริมฝั่งนี่มันบ่เข้าเนาะครับเดี๋ยวยังไปลุ้นที่เหลือกันเลยครับ มาหอดอีกมองแล้วครับพี่น้อง ฝุ่นครับอยู่นอกฝุ่น เห็นน้ำตีงอยู่ครับคิดว่าสิมีอยู่ เดี๋ยวผมลงไปเอาขึ้นมาเบิ่งกัน
ตมจักมาแต่ใดเดือกระดอ
ฮะ
ตม
บ่บันไดครับพี่น้อง สามสี่โตหน่อยๆ อยู่ในฝั่งมันบ่เข้าบ่ เอา ยังถือว่าพอได้ตืมกันครับกับอันเก่า แต่โตอยู่ข้างนอกอาจจะเข้าอยู่ครับเพราะว่าโตอยู่ข้างนอกนั่นผมเห็นมันมันตีงน้ำอยู่ ครับพี่น้องสองหลังข้างนอก หลังหนึ่งเฮา แจ๋วอยู่เด้ผมว่าเขาดีอยู่
แม่นขากลับสิได้เอาเงินไปเติมน้ำมันบ่เนาะ
หลังนี้ก็มันน้ำขุ่นแน่ครับหัวหารมันลง แต่เขาบ่ค่อยหลายปานใดดอก ไปเบิ่งที่เหลือเลยครับ อู้ตัวนี้เห็นเขาดีครับพี่น้อง มีแต่ปลาซิวตัวใหญ่ๆเลยครับ อัดเต็มเลย <laughs>
น้องแต่ตัวคนนี้เป็นเลือดมันชื่อว่า
นี่ครับหลังเมื่อกี้ครับพี่น้อง ครับสองหลังสุดท้ายครับเอามาลุ้นกันเบิ้ง สิมีบ่ บ่เข้าครับพี่น้องหลังนี่เห็นปลาซิวหน่อยสองสามโตครับ ยังเหลืออีกหลังหนึ่งครับ อีกหลังเฮาอยู่นี่ครับ หลังนี้ก็บ่เข้าครับพี่น้องบ่มีจักโต มีซ้ำที่เห็นครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปถ่ายอยู่ในคูถังเฮาให้เบิ่งก่อน นี่ครับผมพี่น้อง ผลงานเฮา ใส่สิบหลังครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ ได้หลายมกอยู่ได้นี่สองมกอยู่ สองสามมกพุ่นละ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ปลาซิวกับโตโตโตใหญ่กับใหญ่แห้งอีหลีครับพี่น้องพุ่นนะ โตบักใหญ่หนึ่งครับ สุดยอดอยู่ดอกพอได้กินอยู่คันไหนมาหาก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง บาดนี้ก็คือสิได้พ่อซ้ำนี่แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ